สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บมาพบกับพ่อโจ๊กแล้วก็น้องอันนาอีกแล้วนะวันนี้อันนาใส่ชุดลูกเสือเลย
ลูกเสือ
ส่วนพ่อใส่ชุดฟุตบอลเหมือนเดิมและวันนี้เรามีของสำคัญจะมาโชว์เพื่อนๆนะเป็นอุปกรณ์การเรียนชนิดหนึ่งให้ทายให้เพื่อนทายก่อน
ให้ทายกดคอมเมนต์เลย
คืออะไรนะ ภาษาอังกฤษคืออะไร กล่องดินสอเฮ้ยเผลอบอกไปแล้วครับ
อุ้ย <laughs> Pencil case
<laughs> อ่ะ pencil case นี่นะโอ้ทำไมมันสูงขนาดนี้ล่ะ
มันมี 3ชั้น
ดูดิ กล่องดินสอ3ชั้นของน้องอันนานะครับดูด้านบนหน่อย อย่างกับเรือไททานิกนี่นะโอ้เขียนว่า hello three little cute นะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่า3ชั้นนี้มีอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยก่อนที่จะไปดู
ชั้นแรกดูก่อน
ฝากทุกคนกดติดตามช่องน้องอันนาด้วยนะครับไปเอาไปดูกันเลยครับอ่ะโชว์เพื่อนๆหน่อย ชั้นแรกชั้นที่1อันนาใส่อะไร
ยางลบ2ก้อนแล้วก็
อ่ะดูนะแล้วก็
ได้2
ดินสอเปลี่ยนไส้ ยางลบ2ก้อนนี่คือสิ่งที่เตรียมไปอ่ะปิดชั้นที่ 1
อั นใส่อันที่มันเป็นแบบอันเล็กๆเพราะว่าอันนี้มันมีแค่นี้อันที่สอง
โอเคอ่ะ ชั้นที่2
จะมีเยอะกว่าเพื่อน จะมี
เปิดเลยเปิดรูดซิปให้หมด
การกัน มันรูดซิมได้แค่นี้
นี่ไงตรงนี้ไงให้มัน สุดปุ๊บมันจะได้นี่มันจะได้เปิดกว้างขึ้น
อ๋อ มันจะมีกรรไกร
นี่ ไหนดูดิ
ที่จะหล่นบ่อย
อ่ะมีกรรไกร
กรรไกรจะหล่นบ่อย
เอาอันนี้หนีบไว้ใช่ปะเพราะว่ากรรไกรใส่กล่องไว้นั่นแหละไม่ต้องไปหนีบหรอกอย่างเงี้ยแหละ
ใช่ ทำไมอ่ะ
ไม่ต้องหนีบหรอกใส่แบบนี้ไว้แหละ เดี๋ยวจะหนีบอ่ะหนีบก็หนีบอ่ะหนีบปุ๊บโอเค
หนีบ ต้องเอาไว้ให้เน้นที
แล้วก็มีไม้บรรทัดมีดินสอสั้นนี่ดูนะ ใช้ดินสอคุ้มมากเลยครับ
อันนี้คือยังสั้นแบบพอดีอยู่นะ มีอันนึงที่นะ
มีสั้นกว่านี้อีกเหรอ
มีสั้นอันนี้
อยู่ในกล่องดินสอเก่าปะ
อันเดิม
มีกล่องดินสอเดิมที่ใช้อยู่ก่อนหน้านี้
เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูว่ามันของจริง
ใช้สั้นขนาดไหน
เล็กมาก
ไหนหยิบไปให้เพื่อนๆดูหน่อยเพื่อนๆมองไม่เห็น
จน อันนี้
ดูดิ
อันเล็กมากใครจะเขียนได้อะ
ใช้ดินสอคุ้มมากเลยครับนะ
แต่นาใช่ไหม
อันนี้คือกล่องอันเก่าตอนนั้นนะเราเคยรีวิวไปแล้วเนอะ
ใช่แต่มันมีเริ่มมีรอัย
อ นนี้ก็คือกล่องที่ซื้อจาก Mr. DIY อ่ะชั้นที่2มีกรรไกรมีดินสอ
อันนี้ ไม้บรรทัด
ไม้นะแล้วก็ไม้บรรทัดอ่ะเราไปดูชิ้นที่3กันต่อนะครับว่า
ไม้บรรทัดฟูดเหล็ก
อานาจะเก็บอะไรอ่ะก่อนจะเปิดชั้นต่อไปก็ต้องปิดชั้นเดิมให้เรียบร้อยก่อนนะมันจะได้ไม่หกนะครับ เรามาดูชั้นที่3กัน ชั้นที่3ก็คือ
มีดินสอ 2B
นี่ชั้นล่างสุดนะ อ๋อเก็บพวก
3
ดินสอ 2B
อันนี้คือ 2B ใช่ไหม
เดี๋ยววันเสาร์นี้อนาจะไปสอบด้วยนะ ต้องเตรียมกล่องดินสอนี้ไป
เนี่ยอันนี้ด้วย อันนี้คือ HB เนี่ยอ่ะ 2B
2B
เอาไว้สอบ
โอเค
อันนี้คือความลับเลย
และสีอะสีอนาใส่กล่องอะไรไป
เดี๋ยวนะเอาไปโชว์
สี อ่ะโอเคอ่ะปิด3ชั้นก่อน3ชั้นสีม่วงนะ บอกเพื่อนๆหน่อยราคาเท่าไหร่
15 14
ฮะ
15
15 บาท
15 14
15ฮะ
14 15
กี่บาท พ่อก็ไม่รู้เพราะว่าแม่สั่งให้นะอันเนี้ยทั้งหมดกี่บาทคะ ไม่น่าจะใช่15 บาท15 บาทจริงเหรอ หรือ100 กว่าบาทถึง100ป่ะ
จำไม่ได้
จำไม่ได้เดี๋ยวเราค่อยมาคอมเมนต์บอกนะครับหรือถ้าใครรู้หรือซื้อมาเท่าไหร่ก็มาคอมเมนต์บอกด้วยนะ
ใครจำได้ก็มาช่วยนะ
แต่ว่าอันนี้ซื้อในแอป นะในแอป Shopee นะโอเคไหนไปเอาสีมาให้เพื่อนๆดูหน่อย
ช้อปปิ้ง อุ้ยมันมีตรงนี้อยู่
ว่า นี่กระเป๋าเนี่ยพอเรานี่ดูด้านหน้านะพอเราปิดแน่นแล้วใช่ไหมรูดซิปปิดแล้วนะ นี่อันนี้ยังไม่แน่นลูก
อ๋อ
พอเราปิดแน่นแล้วใช่ปะ มันมีหูหิ้วด้วยนะนี่
ใช่ มันมีหูหิ้ว
เราก็แบบไม่ต้องถือลำบากไง โอเคสวยงาม ไหนแล้วสีอนาเก็บไปที่ไหนครับ
สีเดี๋ยวโชว์ให้ดู
เดี๋ยวเราอนาจะหยิบกล่องสีมาให้ดูว่าไปโรงเรียนอนาเอาสีไว้ที่ไหน อ๋อสีใช้ในกระเป๋าเดิมนี่คือกระเป๋าดินสอเดิม
แต่แค่
สีเราซื้อสี Master Art มาใช่ปะแล้วเราก็มาแกะใส่ถุงนี้เลยมันจะได้ใช้ง่ายๆอ่ะ
24 สี
โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปซื้อสีคอลีนอีกอันหนึ่งเนอะใช่ปะคอลีนดีกว่า Master Art หรออันนาบอกเดี๋ยวเรามาลองกันว่าดีไม่ดีนะครับอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะกระเป๋าดินสอสีม่วงของน้องอันนา ก็สั่งมาจาก Shopee เดี๋ยวมาคอมเมนต์บอกว่าราคาเท่าไหร่นะครับก็คลิปนี้คุณพ่อโจ๊กและก็น้องอันนาขอลาไปก่อนฝากทุกคนกดติดตามช่องน้องอันนาด้วยนะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย